คลิปนี้นะคะเป็นคลิปส่งท้ายปี 2022 ค่ะ และเป็นคลิปที่ฉลองยอด sub 2,000 sub ของเราด้วยนะคะ มาดูกันว่าคลิปนี้หนูจะทำอะไรไปลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามีภารกิจก็คืออย่างแรกส่งกลมไปแก้บนค่ะ แล้วเราก็จะมาฉลองยอด sub อันยิ่งใหญ่ของเรา นั่นก็คือ 2,000 subscribe นะคะ วันนี้นะคะหนูก็เลยแบบคิดอย่างหนักว่าแบบเราจะทำอะไรดี เราจะมีอะไรตอบแทนคนดูได้บ้างนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะแจกเงินเป็นจำนวน 2,000 บาทนะคะ ตามยอด subscribe ของเรา เดี๋ยวมาดูกันว่าแบบจะมีใครที่ได้ไปนะคะ โอเคก็ตอนนี้เรากำลังเดินทาง เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดจ้าไปกัน ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปจังหวัดอ่างทองค่ะ ตอนแรกเว้ยที่รู้จักกันอะไม่คิดเลยนะเว้ยว่าแบบพี่เบิร์ดจะแบบ เชื่อเรื่องอะไรแบบเนี้ย แต่เอาจริงที่ไหนแม่งสุดกว่าหนูอีกอะเดี๋ยวเราจะพาพี่เบิร์ดไปแก้บนนะคะ แล้วก็ถือโอกาสส่งท้ายปีด้วยการไปไหว้พระเอาความสิริมงคลนะคะ
ทุกคนตอนนี้นะคะเราถึงที่วัดม่วงแล้วค่ะ แต่ว่าแบบ เราเจอเป้าหมายเรานะ คือลุงเก็บขยะอยู่ตรงนู้น นู่นอะไม่รู้มีคนเห็นไหมนะ คือเรากำลังคุยกันว่าแบบ เราจะให้เงินเขาใช่ปะ ดีไหมเฮ้ยเขากำลังจะไปแล้วอะไปให้เขาดีกว่า เพราะเขาไม่มีแบบ
ใช่เขาเข็นอะ
เออเขาเป็นรถเข็นอะ
เขาเป็นรถลาก
อ้าวไม่ใช่มอเตอร์ไซค์
แต่
<laughs> เอาไงดีอะ
ไม่ก็น่าสงสารกว่าอาชีพอื่นอยู่ดี แบกหมดเนี่ยยังได้100
เออ
เดียวมั้งอะ
อ่ะโอเค
กิโลไม่กี่บาทเอง
เดี๋ยว เราจะให้เงินกับลุงคนนี้นะคะ เป็นผู้โชคดีคนที่หนึ่งของเรา เย้เงินลุง นี่ก็เป็นผู้โชคดีคนที่หนึ่งของเรานะคะ เป็นลุงเก็บขยะดีนะ เนาะ เพราะเขาแบบเก็บทั้งวันอ่ะ เขาได้ไม่ถึง
ที่เขาต้องลากทั้งหมดนั้นยัง
500ด้วยมั้งเนาะ
ที่เขาลากทั้งหมดนั้นคิดว่า100 กว่าบาท
เออ โอเค
กระดาษแบบนี้กิโลไม่กี่บาทเอง4 บาทเนี้ย
เพราะว่าหนูตั้งใจว่าอยากทำบุญกับคนอื่นบ้างที่แบบไม่ใช่วัด เพราะว่าที่วัดมีคนทำเยอะแล้ว เออ ประมาณนั้นนะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ช่วยกัน subscribe ด้วยนะ 3,000 คนเราจะแจกอีก ตอนนี้เราถึงหน้าโบสถ์แล้วนะคะ นี่ ไปเข้าไปข้างในกัน โอ้ทุกคนคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขนาดวันนี้เป็นวันธรรมดานะ
เจริญพรญาติโยมที่เกิดวันเสาร์ที่ได้ทำบุญเสี่ยงทายจงตั้งจิตอธิษฐานรับพรวันเกิดของท่าน
หมายเลข 3
ยะโตหังภัคคินีอริยายชาติยาชาโตนะ
เราส่งพี่เบิร์ดแก้บนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไป อยุธยากันนะคะ ไปดูกันว่าอีก3คนที่เหลือจะเป็นใคร
คนตอนนี้เราเจออีกหนึ่งเป้าหมายนะคะ เป็นคุณป้าที่แบบเก็บของเก่าขายนะเดี๋ยวหนูต้องรีบลงไปดัก
ลงเลยลงเลย
ไม่ใช่เป็นวันนะ อาทิตย์หนึ่ง อ๋อ อาทิตย์ ก็เก็บอันนี้เป็นอาชีพหลัก ใช่อาชีพหลักบางทีก็ไม่ได้เลย วันหนึ่งก็อาทิตย์หนึ่งก็ขายทีบางทีก็300 400แล้วแต่
สู้ๆค่ะ เมื่อกี้วิ่งแบบสุดชีวิตพี่เบิร์ดแบบช่วยหยุดรถให้นะคะ เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ2รายนะคะ เมื่อกี้เป็นคุณป้าที่เก็บของเก่าขายเหมือนกันนะ เราก็ได้คุยกับเขาแบบหน่อยนะเขาก็บอกว่าเหมือนแบบอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยก็ไปขายครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งไปขายอะก็ได้อยู่ที่ประมาณแบบ300-400เท่านั้นนะคะ ก็พอเราให้เงินเขาเสร็จปุ๊บเขาอวยพรแบบอวยพรชุดใหญ่มากแล้วเขาก็เหมือนประมาณว่า อวยพรไม่เป็นแล้วเขาบอกเขาขอบคุณเรามากๆแบบ แววตาเขาคือแบบว่าขอบคุณจริงๆอะแบบว่าเงินมันก็ไม่ได้เยอะสำหรับเราแต่แบบสำหรับเขามันเยอะมากๆนะคะ ก็ เชิญกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะทุกคน <laughs> เราจะได้แบบถึง10,000 sub ไวๆแล้วก็เหลืออีก2คนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอีก2คนจะเป็นใครโยโย่ โอเค ตอนนี้เราถึงคาเฟ่แล้วทุกคนชื่อว่า Chirp ถ้าอ่านไม่ผิดนะปะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่คาเฟ่ที่อยุธยาแล้วค่ะ คาเฟ่น่ารักมากทุกคนนี่ด้านหลังของเรานะคะ จะเป็นคล้ายๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงนะ แล้วก็แบบสามารถเอาเท้าไว้แช่น้ำได้ด้วยนะ ก็โอเค มาคาเฟ่พลาดไม่ได้เราต้องถ่ายรูปใช่ปะไปถ่ายรูปกันค่ะ
Many drinks and all of a sudden I'm a mess. Falling asleep in the passenger side and I feel just like a
เอาละค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้เรามาแวะกินข้าวนะคะ ชื่อร้านว่าต้นมะม่วง ก็อร่อยไหมไม่รู้ ถ้าไม่อร่อยก็ด่ากลมจ้ะ
You when I get in the shower, but I'm still halfway dressed. Sudsing around till I knock.
ร้านเขามีแบบริมน้ำด้วยนะ แล้วก็บรรยากาศดีมาก แล้วก็อาหารโอเคเลย ถ้าใครกินเค็ม ใครติดเค็มก็คือ love ได้ ไปจ้ากินข้าวกันจ้า โอ้ หมดหมดหมด เก่งมาก โตไวแน่นอน ทุกคนคือจะบอกว่าเมื่อวานหนูกลับไปถึงบ้านใช่ปะก็คือแบบสลบไปเลยจ้า ภาพตัดไปเลย แต่ mission ของเรายังเหลืออีก2คนนะคะ ที่เราจะแจกของรางวัล ซึ่ง หนูมีอีกหนึ่งคนนะคะ ที่หนูรู้สึกว่าอยากให้นะคะ นั่นก็คือพี่เบิร์ดนั่นเองค่ะ พี่เบิร์ดนะคะ เป็นตากล้องแล้วก็เป็นเหมือนพี่ชาย เป็นเหมือนคนในครอบครัว เป็นแบบคนที่คอย support หนูทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าแบบจะเป็นงานหรือจะเป็นอะไรพี่เบิร์ดก็แบบไปถ่ายให้บางทีก็ไม่ได้มี budget หรือว่าไม่ได้มีค่าตัวให้นางก็แบบยินดีจะไปถ่ายให้ แล้วก็ทำให้แบบ เหมือนหลายๆอย่างนะคะ ก็รู้สึกว่า พี่เบิร์ดน่ารักมากๆนะคะแล้วก็อยู่ในรถพี่เบิร์ดแล้ว เราแอบเอากุญแจนางมา ก็เดี๋ยวเราจะเอาเงินนะคะ แอบใส่ไว้ในรถนะครับ นี่ เปิดไงวะ นี่ จะแอบใส่ไว้นะคะ เรียบร้อยจ้า และสำหรับรางวัลสุดท้ายนี้นะคะ คนที่หนูจะแจกนั่นก็คือ ใครก็ตามที่ดูคลิปนี้นะคะ กดไลค์กด subscribe และคอมเมนต์เป็นคอมเมนต์แรกนะคะ หนูจะแจกไปเลยค่ะ 500 บาท ทุกคนอาจจะงงใช่ปะแบบเฮ้ยเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคลิปนี้มันคืออะไรยังไงมันดูงงๆนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ หนูว่ากลับบ้านมาเขาน์ดาวน์แล้วก็มาเที่ยวน้ำตกกันค่ะ แต่คลิปนี้ไม่ได้พามาเที่ยวจันทร์นะ แต่จะมาปิดคลิปที่นี่เฉยๆนะคะ อยากใช้บรรยากาศตรงนี้นะคะ อวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนค่ะ ขอให้ปี 2566 นี้เป็นปีที่ดีของทุกคนตลอดปีและตลอดไป ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง จะทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จราบรื่น สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ ที่คอยกดไลค์กด subscribe กดเข้ามาดูถึงบางทีคลิปมันอาจจะยังไม่ดีมากนะคะ แต่ก็สัญญาว่าจะปรับปรุงคอนเทนต์จะพัฒนาทุกๆด้านให้มันดียิ่งขึ้นค่ะ ก็คอยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เดินทางมาถึง 2,000 sub แล้วก็สำหรับปีหน้านะคะ ก็ตั้งใจว่าจะไปให้ถึง 10,000 sub ค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย Happy New Year ค่ะ ดูดิ
รอพี่เบิร์ดเลย